ชาว K-POP รู้สึกอย่างไรที่ได้ฟัง On The Ground รู้สึกว่าเพลงเบาไปสำหรับ SOLO กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับเลยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเป็นเมนพี่ซูตามผลงานอยู่ห่างๆ แต่ชื่นชอบเพลงของ Blackpink มากๆ โดยเฉพาะคำรอบล่าสุดชอบทุกเพลงในอัลบั้ม ยิ่งเพลง Pretty Savage เปิดทุกวัน ตอนนี้เต้นตามได้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เนื่องจากน้องแชง comeback เราตื่นเต้นมาก นี่แอบอู้งานมาปั่นวิวเลย อยากถามแฟนๆของ Blackpink รู้สึกยังไงกับโซโล่โรเซ่เพลง On The Ground ชอบหรือไม่ชอบ สมการรอคอยไหม มาคุยกัน อย่ามาม่านะ ส่วนตัวเราชอบ เอ็ม วี มากๆ น้องแชงสวยทุกจุด น้องแชงสวยทุกชุด สวยทุกฉาก ดูนุ่มนิ่มไปหมด ชอบโทนของ เอ็ม วี การนำเสนอเนื้อเรื่องโอเคเลย แต่ติดที่ เอ็ม วี สั้นไปนิด อยากดูยาวๆกว่านี้ ส่วนเพลงเราชอบทำนองนะ อินเตอร์ดี feel เหมือนกึ่งๆเพลงคันทรีแต่เราว่าเพลงนี้เบาไปที่จะเป็นโซโล่อะฟังเรื่อยๆมาก คือเพลงมันควรยิ่งใหญ่กว่านี้ มีท่อน peak มากกว่านี้ จะเป็นเพลงช้าหรือเร็วก็ได้ แต่ beat มันควรมีท่อน peak มากกว่านี้ ลึกๆแอบเสียดายเสียงโรเซ่ คือเสียงน้อง unique มากๆ ควรได้พ่นไฟมากกว่านี้ สรุปคือผิดหวังกับเพลงนิดนึง แต่ยังรักน้องแชงเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ยังนั่งปั่นวิวเหมือนเดิมบ่นไปงั้นแหละ <laughs> ฮ่ายอมรับว่ามันผิดที่เราด้วยแหละ พอเป็นแบ็คพิงเรามักจะคาดหวังกับเพลงของวงนี้มากๆ เพราะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เพลงถูกจริตเราที่สุด ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า สมกับการรอคอย มันคือตัวตนของน้อง เอกลักษณ์มาก โปรโมทเพลงอิงล้วน เลิศเลิศแต่คงไม่เท่าแฟนจีนเอาแพลตินัมให้น้องไปเรียบร้อย ความคิดเห็นที่สองนะครับผม เพลงเรียบไปตอนแรกว่า Gone เรียบแล้วนะ เพลงนี้เรียบกว่าจนอยากเอา Gone เป็น title เลย แต่ไม่เกินคาดหมายแล้วนะ เพราะเราคิดไว้แล้วว่าแนวเพลงโรเซ่ต้องมาแนวนี้ ไม่ได้มาแนวคึกคัก เราว่าจีซูก็จะมาแนวโรเซ่นี่แหละ ของลิซ่าก็จะหนักๆไปนางเพลง โฟร์ ดี หรือ How You Like That แต่น่าเสียดายน่าจะเป็นภาษาเกามากกว่า น่าจะเจาะชาร์ตได้มากกว่า ควรตีตลาดเกามากกว่านะโรเซ่อะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ผลงานออกมาตามที่คาดหวังไว้เลยครับ แอบเกินที่คาดหวังไว้นิดๆด้วยซ้ำ ชอบท่อน Everything I Need is on the ground สุดท้ายมากๆครับ ดีใจที่แชงได้ solo debut แล้ว ยินดีและดีใจกับเมน และผลงานของเมนมากๆ ความเห็นต่อไปนะครับผม สากลดีชอบมากๆ จำเป็นด้วยเหรอที่เพลงโซโล่ต้องอลังการ เพราะจริงๆงานโซโล่นี้มาจากตัวตนของน้องแชงเอง ไม่เคยคาดคิดว่าน้องแชงจะต้องมาแนวเต้นแนวอลังการ เพราะแนวของแชงต้องแบบนี้ แอบดีกว่าที่คิดด้วยซ้ำนะ เนื้อเพลงความหมายดีมากๆ ดีแบบถ้าฟังวนต้องร้องได้แน่ๆ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ความหมายเพลงมันดีมากเลยนะ เป็นเพลงเตือนสติตัวเองไม่ให้หลงตัวเอง อย่าหลงกับชื่อเสียงเงินทอง ชอบความหมายของเพลงนี้มาก บริบทมันได้ได้กับการใช้ชีวิตกับความรักที่ใช้เตือนสติได้ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ส่วนตัวก็มองว่าเบา แต่น้องแชงชอบเพลงนี้กับเพลงก่อนมากๆ ถึงกับบอกว่าสองเพลงนี้เกิดมาเพื่อน้องจริงๆ ก็เลยพอจะเดาแนวเพลงที่เป็นตัวตนของน้องได้แล้ว หลายคนมักเห็นภาพว่าแบ็คพิงค์ที่เท่เปรี้ยวหวานเผ็ดแซ่บ นั่นเป็นภาพจำเมื่อสมาชิกอยู่ด้วยกัน แต่เมื่อแยกกันแล้วต่างคนต่างก็มีรสชาติธรรมชาติของตัวเอง ไม่แปลกที่โซโล่แต่ละคนอาจจะมีแนวทางที่ต่างกัน ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ไม่เน้นชาร์ตเก่า เน้นชาร์ตออสเตรเลียนกับนิวซีแลนด์มากกว่า เพลงเพราะมากๆ อาจไม่ถูกจริตคนไทยที่ชอบอะไรที่หวือหวา แต่สำหรับคนชอบเพลงต่างชาติ เราชอบมากๆ สำเนียงการร้องอะไรด้วยเลื่อนมากๆ โดเซ่ยังบอกว่าเพลงทั้งสองเหมาะกับภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาเกาหลี อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าเบาไปสำหรับการเป็นเพลงไตเติ้ล แต่ถ้าถามว่าเพลงไหนฟังแล้วติดหูทันทีมากกว่า ขอตอบว่าก่อนให้ความรู้สึกที่ฟังในครั้งแรกแล้วติดหูทันทีมากกว่า แต่สำหรับเรา On The Ground ความหมายเพลงมันลึกซึ้งและกินใจสำหรับเรา เรารู้สึกว่ามันคือตัวตนของน้องแชร์มากๆ น้องเป็นคนละเอียดอ่อนกับดนตรีมาก เราคิดว่ามันใช่ตัวตนของน้องมากๆเลยสำหรับไตเติ้ลนะ และอาจจะเพราะว่าเราชอบไว้ของเพลงสไตล์สากลแบบนี้ด้วย ให้ความรู้สึกแบบเอวิลแม่เทมากๆ ก็ถือเป็นสไตล์เพลงที่ฟังได้เรื่อยๆ ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีความเป็นแบ็คพิงค์เลย อยากฟังเพลงที่เป็นตัวตนของน้องจริงๆมากกว่า แล้วก็ได้ฟังสักทีประทับใจมากๆ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เพลงมาแนว Taylor Swift ชอบท่อนฮุกมากๆ แต่เห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้ว่ามันเบาไป อธิบายไม่ถูก ไม่ได้ไม่ชอบแค่หวังว่าน่าจะได้มากกว่านี้ เอ็ม วี สวยมากๆ อย่างกับนางฟ้า ยิ่งตอนอยู่กลางดงดอกไม้คืออย่างสวย อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ฟังรอบแรกรู้สึกเบาไป แต่พอฟังซ้ำอีกรอบเพราะมากฟังเพลิน มาอารมณ์เดียวกับ Love Sick Girl เลย คือฟังครั้งแรกจะเบาๆ แต่ฟังได้เรื่อยๆ แถมยืนชาร์จยาวๆ นานกว่า How อีก ใช้เวลาเตรียมการตั้งนาน คิดว่าน้องและค่ายเลือกมาแล้ว คือมันต้องต่างไปจากวงหรือ member คนอื่นน่ะ เพราะถ้าของลิซ่ามาก็อาจจะมี dance มีจังหวะหน่อย จะได้รู้สึกไม่จำเจ ฉะนั้น support ให้เต็มที่กันเถอะ อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม สำหรับคนฟังทั่วไปต้องแยกก่อน เพลงนี้ไม่ใช่เพลงของ Blackpink เด้อนี่คืองานเดี่ยวของสมาชิกคนที่สองเฉยๆ ไม่มีความเกี่ยวเกี้ยวใดๆกับเพลงเลย สไตล์ของเพลง ไม่มีความเกี่ยวใดๆกับเพลงและสไตล์ของวงเลยแม้แต่น้อย นี่ยังคิดเลยน้องมาทาง indie pop มากนะ playlist หรือเพลงที่นางฟังเนี่ยแทบไม่มี mainstream โจ๊กพึมๆเลย ส่วนตัวเดาไม่ออกเลยว่าทีมจะพาน้องไปทิศทางไหนให้ติดหูยังไง แต่เมื่อรวมกับเรื่องการตลาดความ mass เพลงเลยต้องปรับให้ชัดขึ้น ต้องตีหัวเข้าบ้านนะ ต้องขายนะ เราเลยได้ฟังก่อนก่อน เป็นไงล่ะ ฟังรอบเดียวก็แทบจะร้องตามได้ละ On The Ground ก็ทางสะดวกเลยทีนี้ เป็นกรเวอร์ชั่นที่ตัดใจได้แล้ว นางพญาจะบินแล้ว สรุปสองเพลงนี้เป็นตัวน้องชัดมากๆ เราให้ชัดกว่าโซโล่ของเจนนะ เพราะพี่เจนเนี่ยต้องอุ้มทั้งกระแสวงและความ mass ของนาง เพลงเลยจะกลิ่นแบ็คพิงจ๋ามาก อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ถ้าจากความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้แยกว่าเป็นเพลงสไตล์เกาหรือสไตล์อินเตอร์นะ มองว่าเพลงทั้งสองเพลง ถ้ามองในแง่การตัดขายเป็นซิงเกิลอาจจะเป็น material ที่ไม่เหมาะกับซิงเกิลที่จะโปรโมทจริงๆจังๆเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่เพลงที่ติดชาร์ตก็จะเป็นแนวเร็วๆมากกว่า ฝั่งอินเตอร์ ถ้าพูดถึงเพลงแนวใกล้ๆกันอย่าง Driver License ที่จู่ๆมามามืดได้ที่หนึ่ง ทั้งๆที่แนวเพลงก็ไม่ใช่แนว hitmaker แต่อันนั้นเนื้อเพลงเขาโดนใจคนอกหักมากๆของโรเซ่ มันเป็นแนวสัจธรรมชีวิต ซึ่งเข้ากันได้ดีมากกับเรื่องของโรเซ่เอง ขนาดเราไม่ได้เป็นแฟนคลับขนาดนั้น พอฟังยังรู้สึกได้ว่าทำไมศิลปินเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงเปิดตัวของตัวเอง แต่กับคนทั่วไปมันก็อาจจะไม่ rate เท่าไหร่ ถ้าเลือกก่อนมาเนื้อหาอาจจะเข้าถึงคนส่วนมากกว่านะฮะ แต่มองในแง่ที่เพลงนี้เป็นเพลงโซโล่แรกของศิลปิน ที่ไม่รู้ว่าครั้งที่สองจะมีมาอีกเมื่อไหร่ มั่นใจว่าคงต้องมีแน่ๆ แต่ก็คง soon ตามสไตล์ วาย จี สมมติว่าครั้งนี้เป็นโซโล่ครั้งเดียวของน้อง การให้น้องได้เลือกเพลงที่ชอบจริงๆ เป็นตัวเองจริงๆ ก็เป็นความภูมิใจของศิลปินอยู่นะ คือเวลาออกเพลงกลุ่ม ยังไงมันก็ต้องเลือกเพลงที่มันขายได้ และเข้ากับภาพลักษณ์ของวงอยู่แล้ว อันนี้งานตัวเองก็ให้น้องเลือกสิ่งที่เป็นตัวเองจริงๆละกัน ความกดดันเรื่องชาร์ตมันก็ไม่หนักเท่าทำงานวงอยู่แล้ว เวลาน้องจัดโซโล่ในคอนก็จะได้มีเพลงที่สามารถพูดได้เต็มปาก เต็มคำว่านี่ This is my song ต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เอาจริงๆรู้สึกชอบเพลงแนวนี้มากกว่าแนวหนักๆของ Blackpink อีก ชอบแบบ Love Sick Girl คือ The Best ของ Blackpink เลยที่เราชอบ กับโซโล่น้องแชงแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรไว้ตั้งแต่แรกเลย ไม่ผิดหวัง แล้วก็รู้สึกว่าโซโล่น้องแชงต้องมาแนวนี้อยู่แล้ว สไตล์เป็นไปตามที่คิดไว้ อารมณ์เนื้อเพลงกินใจกับดนตรีมีกีตาร์ในเพลง โคตรสไตล์น้องแชงเลย สรุปคือบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ taste คนไม่เหมือนกัน แต่ที่ชอบอย่างได้เห็นสไตล์ใหม่ๆก็ดีนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ